สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง ออกมาสวนพี่น้องเอ้ย สิมาเอาหมากสาลีพี่น้อง สิไปหักเบิดแล้วบ่เนาะ สวนทางนั้น สบายดีเบิดสุขุสุคน น้องสีกับแฟนออกมาอีกแล้วพี่น้อง กับผัว แฟนก็ได้ ผัวก็ได้ แล้วแต่อยากเอิ้น สิไปไสเนาะอันน่ะ ออกมาแต่เฮิงแล้วพี่ ชวนน้องสาวตกพูดแล้วบ่ไหวไล่แล้วว่าซั่น พอแล้ว พอแล้ว ยายแป เจ้าอย่าไล่ไปกะด้อหลาย บ่แล้วมันหลบมาบ่ สิมาขนเครื่องเมือบ่พี่
มันก็สิไล่นั่นตั๊ว
<laughs> ใส่รถไถบ่เมือ
กินส้มกันจักบาท
ตามสบาย เอ้ย สิหอบลูกไปไสก่อนน่ะนะ สิพากันไปไสก่อ ฮะ สิพากันไปไส บ่มีเงินว่าซั่น ขอนำแม่เฒ่าเจ้าด่วน <laughs> พากันกินข้าวกับพี่สัง
ต้มปลา
หอยสี มันคืองามขึ้นนำมื้อแท้อีเหน่า
โอ้ย งาม
อู้
มายืมในเงิน
สะออนเนาะ อ่ะ แนมดู แนมดู ฮูปคู่ อ่ะ ยิ้ม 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 เออ
ยืมในเงินน่ะ ไปมื้ออื่นไปเที่ยวน่ะ
ยืมในสายก็เดียวนี่ บ่เห็นที่เจ้านี่ เจ้าซีนกูก็มีในนี่
อ่ะ อีกเลย
โอ้ย
นั่งหัวโดยเนาะ เขาจะไปให้หมู่ยืม คือสิพังโพดดอกเนาะ บัดนี้หมู่เพิ่นบ่อยากใช้
เบิ่งนับกัน
<laughs> เขาเอาไปแล้ว
แนวนั้น
เงินสตอคือหลายแท้
อย่าไปเฮ็ด โอ้ย
ตัวนี้เนาะ
สมกันดีเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมา เจ้าว่าบ่ หลานเขยเจ้าอันกับอันหลานสาวเจ้านี่นะ
โอ้ย มาหาหมากเงินกูหลายกูเบิดเลย
กูเห็นเป็นแหลบแล้วบ่
อีอันนี้ โอ้
จักแลเห็นอันเมียบักขอดถามว่ามื้อใดสิไปว่าซั่น ได้ยินอีแม่เว้ามันว่า เออ ห่วย ว่าเขาเอาจริงบ่เดี๋ยวนี้วะ <laughs> ทางนี้ก็ว่า
อายุได้เงินแต่มื้อนั้นจะไปนี่
โอ้ ต้องมาจากไฟบุญนะมันว่า ลูกประวาน
ยังบ่ได้เว้านำมึง
อันน้องปัดผ้าผ้ากันตัว แม่สิไปเวียง
วาย
เวียงไปเวียง
อีซีรู้สึกว่ามันสิงามขึ้นกว่าเก่าแล้วนี่เนาะ หน้าเซาะตาใสขึ้น
มีแต่ใบกล้วยมันเลยส่งคือ
ไปเสียบาท
เอามันเอาเฮิงบ่ได๋ มึงเอาข้าวส้มเฮิงบ่ได๋
เอาเข้าเฮิงเติบเลยเด้
เอา กูคือบ่เห็น กูผู้ทับกล้องเบิ่งอยู่ยังบ่เห็น
มันไปงานซื่อๆ มันบ่ได้
ตกพูดงัว อันนี้หมอนะจักพักยายแป
40 ปลาย 46 บ่ แล้วมาตื่นในแม่ของเขาตัวจกไปกินแหละ สองพัก
แน่นหมอนะจักพักนับเบิ่งดูค่ะ ในหมอตุ้ยนะ มันพอ
60
บ่แม่น นี่ในหม้อขาวน้อยนี่
มันอันนั้นหมาก
ห่วย ยังบ่จักราคาเด้อ ทางไหนยังเฮ็ดอยู่ เสียวเขาอหลีบ่เด้อนี่
ตั้งไว้
มันก็บ่ได้หวาน มันก็จ่มเขาคือเพิ่นเอาโพดขึ้นมาขายเนาะ
ขายหยัง
บักโพด
ใครอยากซื้อ
โล
เออ
มันก็บ่ได้หวาน
คันบ่ต้มใหม่เด้อ คันว่าอาหาร 40 แล้วเบิดแล้ว เจ้าเอาต้มใหม่โลด ฮะเจ้า
หมากดิบนี่ไปข้าวต้มนะ กิน
โอ้ย
ไอ้ขึ้นไปก็ออกมาคือเก่า
ล่าสุดพี่น้อง พี่หางานทำ อยากเฮ็ดอหลีแล้วได้บาดนี้ อยากไปเอาดินเขาอหลีแล้วว่าจ้ะ
บ่เห็นเลย เห็นบ่ว่า
พอได้เงินใช้เนาะแม่นบ่พี่
อีกได้ครีมก่อนนี่
โอ้โห
หาเงินซื้อครีมนี่
อันนะดอมันลูกหลานหลายแล้วเอาหมากดิบกับหมากกันในเติมมัน
อืม
เนาะ
แล้วแต่เจแปสิว่า
มัน ร้านกันละหลายคนวะ ตัวใดมันเป็นตะเติมนี่นะตัวใดมันแหนนกะฮะ เติมมัน
ชนนั่นน่ะบ่ทันฮักบ่ตัวเทิงน่ะ
ก็จะมาต้มใส่แล้วมัน อันนั้นมันบ่เป็นตะใส่น้ำหมูมัน
อืม
แล้วไว้เติมเขาอ่ะ
อืม ถ้วยเฮาได้นี่เนาะยาย
ห่วยพอเฒ่าโตออกมา
แม่นอลีสตรอเบอรี่แงบๆอยู่นี่
มาเลือก
เจ้าแชนเขาค้นยังไดเขาเมื่อมื้อนี้
เฮ้ตัดอารมมากะโพดนังเมื่อให้งัวกับจักเมื่อล่างมาแล้วเอ้ยเขากินเอียงบ่ได้
อืม
ไปสิไปส่งเอาปั๊บ
มีลูกเคยก็อยากใส่ลูกเคยได้บาทนี่
เอาปั๊บ
ลูกเคยก็มานั่งยิ้มดังพึ่งหยบพึ่งหยบอยู่บัดนี้
กูเมื่อยได้งัวกูว่าครับแต่กูสิตายว่าเขาจังสิมาช่วย กูเมื่อย อยู่จนสิเมื่อยฮะเมื่อยอะไรงัว
เออเพิ่นเห็นลูกเคยเพิ่นก็มีอาการแล้วเพิ่นก็ดี พอได้ให้ลูกเคยซอย
อันนี้ ต่อนี่
มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าเนาะเบิ่งบ่อนใดจังว่าเขาหักน้องโพสีเพิ่นว่าก็เบิ่งบ่อนเบิ่งนี่แหละพี่น้องเจ้าก็หักอีสีอยู่พี่
ว่าซั่น
เฮ้ย เมื่อที่ผ่านมามาคือใจน่ะ
อย่านะ มักบ่พี่ ฮะ
จักมักบ่มักแล้วก็เบิ่งเอาแหล้ว
เอาเบิ่งอะไร
เบิ่งได้บัดนี้
ได้ จะเบิ่งได้แล้วก็เบิ่งเอาแหล้ว
เออ
มาบ่ได้ครบนี่ได้จ้ะ
บ่ได้ บ่บ่ได้อีสีสิหาย
ไปบ่ได้แล้ว
เป็นได้จะไปบ่ได้พี่ ว่าพี่น้องฟังดูอาการมันเป็นจังได บ่พี่
จะอาการแบบไรแหละ
ความจริง ถามก็ถามความจริง
หมายถามความจริงแล้วมันไปสิถามเล่นเราก็ว่าเราไปบ่ได้แล้วก็ยังว่าน่ะ
เห็นมาแล้วกันคุณละคนว่ามักคือใจ
แต่กับแต่ข้าบ่พี่บัดนี้ หรือจังใดหรือยังสิมีต่อ
ว่าบ่ถือ
บอกให้บ่ถืออันนี้
หักเฉพาะตอนนี้เด้
เฉพาะตอนนี้ไปใช้บ่ได้แล้ว
อีสีเอ้ย มึงบ่ได้ผูกคอตายเหรอสีบาดนี่ ตอนนี้ไปไสบ่ได้แล้วว่าซั่น กูละคิดย่านมึงสิไปผูกคอตายอยู่ บัดพี่สิหนีนี่ บ่แล้วว่าไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้
แล้วก็จะไปโรงหมอ
เว้าแล้วก็ม่วนพี่น้องเอ้ย เว้ากันฮู้เรื่องแล้วก็ม่วนแหละเนาะ มันก็จั่งซั่นแหละเนาะ <laughs> หัวกันสวดๆ เฮ้ย
ไปแน่หน้าแก้มเนาะ
แม่น เฮาก็ส่องไปในอนาคตอนาง้อเฮ้ย
สิได้ก็มาหากัน
เห็นหน้าจังว่ายัง
ขี้ร้ายหมู่งามเฮา งามหมู่ขี้ร้ายเฮา เพิ่นยังว่าหั่นน่ะ
มันยังบ่อ้ายหรอกจ้ะ
เขาเจ้าว่าเมือนอนคืนวานนี่ยังว่า เมือนอนหลายๆ ขายสีออกนอกว่าซั่น
ออกไปนอนนอก ไปแม่เอื้อยจะออกไปนอนนอก
<laughs> มันว่า
ถ้าสินอนกับอ้ายดอกสองคน
หามันก็บ่เคยอันใด สิสีกะว่าแต่แต่งว่าป้าบักหม่ำเด้อ อยู่หน้ากิเหลือมไป หาคืออันลุยดอกอ้อยนั่น
เขาจะว่านี่
เงินไปเฮ้ย ลงมาพอได้เงินโลด 30 บ่ โอ้
เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ เอาน้ำเอื้อยไหม น้ำเอื้อยบ่กล้าเว้าเลย ไปเบิ่งโทรศัพท์
อัน มื้อนี่แหละวันศีล สิมื้ออื่นไปใส่ยายแป
มื้อนั้นศีลแปดบ่
ลงมื้อลงเว็น
ศีลเก้า
มื้ออื่นก็ศีลเก้าแล้วแหละ มื้อนี้แหละวันศีลแปด เขาใส่บาตรย่างๆ ย่างๆ
ไปเอาเฮ้ย ไปเอาน้ำเอื้อยนั่น
ไป ไป บ่พอบ่ชุยตอนนั้นน่ะ
ก็พอหั้นแหละ คันว่า 40
46 ตัว เอามา
ไปเบิ่งก่อน
เอาพักเถอะตัวนั้น
เออ เออ นับนำแม่เด้อเฮ้ย บ่ได้นับสมบ่ สีมึงได้ยินอยู่ กูถามพี่ว่าแนวใดนะ
บ่ บ่ได้ยินบ่คัก
มึงได้ยินบ่คัก มึงยังได้ยินคักอยู่ กูสิว่าให้มึงฟัง
บอกมา
ไปไสบ่ได้แล้วว่าซั่น ตอนนี้ว่าซั่น
ไปไสบ่ได้บ่
เออ อยากก็กินลูกเอาพักหนึ่ง
ดีแล้ว ไปไสบ่ได้
อิหยัง
เอ้า
เฮ็ดหยัง
เอา เอาไปนี่ได้หน่อยลงบาดนี่ ไป
<laughs>
มือห่อนหญิงเนาะ
มีแต่ผักงามๆเนาะม่วนเนาะ เขาก็เลือกเอาแต่ผักงามๆได้พี่น้องเอ้ยขายผักมันขี้หลายมีแป้เราไปต้มกิน
โอ้ยไว้ก็อยากใส่ถุงเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ผู้เลือกก็ผู้จักซื้อเขาก็บ่ได้อยากอันใด
หากก็สิได้ยินเสียงจักจั่นฮ้อง อุ้ยจนลืมพังแม่บักดำมาถ่วงก็บ่ได้ยิน พี่น้องจักจั่นฮ้องแล้วอ่อนๆอยู่
ง่วงมากไปจัดการห้อง ม่อนไม่ใช่ถ่ายเฮิงให้ได้เนาะ
บ่ฮักไปนำน่ะไดอีชุยฮักไปนำแหละตัวมันเบ่งแล้วก็มีเนาะชุย
อันนี้นะ
คือมอยยังไงก็มี
บ่เฮิงดอกแม่สาวอยากกระคายมากินได้ไหมมักสลีนี่
มากินมาหำ
โอ้ย
คนตกมา
เราก็คนคือกันเนาะ
คนตกมาบ่เป็นตะกินดอกเนาะน้ำแท้ไหลลง
<laughs> สีเอ้ย โอ้ยสีเอ้ย
นั่นน่ะเฮ้ย
น่ะเจ๊หนวลนะ
เฮ้ยเฮ้ย งามมาดิเฮ้ยน่ะมานะ
ก็งามยังวะ
มันบ่ได้ได้ขี้นี่เงินขึ้นมาปะตกบกลงหมดเลยมาน่ะ
บาดเพิ่นเมื่อเพิ่นสิบ่สิได้น้ำสางมาเนาะ
มันก็กลับมาแก่กินเถอะ
บ่าวแม่ว่าสิมาน่ะได้บ่าวแม่ว่าสิมาแก่อยู่ได้มื้อนี้
มันน่ะงามแท้
อันห้องเจ๊หนวลมาน่ะแม่น่ะ
ป้าจักจั่นห้องแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ข่าว
จักจั่นห้องหวานๆฮักก็สิมาได้ยินเสียงจักจั่นห้อง พังๆพี่น้อง พังๆๆพี่น้อง
เต็มดาวประตูบ่ใส่
ฮ้อนๆๆๆอยู่พังเด้อ พี่น้องว่าซ้ำบ่เคยได้ยินเสียงจักจั่นเออก็ฮักก็สิได้ยินอหลีพี่น้องปีนี้แถวป่าบ้านเฮานี่ เอาลาไปในเสียงจักจั่นเด้อพี่น้อง